และอะไรเป็นจุดที่ว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้วเราต้องมาทำอะไรเกี่ยวกับส้มแล้วคืออยากให้แม่พาชมส้มหน่อยส้มตั้งแต่เกรดที่ถูกที่สุดในร้านเลยแม่ใครไปวังหลังจะรู้ดีว่าต้องไปซื้อส้มที่ร้านนี้เท่านั้น Siam Orange แม่แล้วอย่างส้มเขียวหวานกับสายน้ำผึ้งโชกุนมันต่างกันยังไงแม่
ค่ะ โชกุนถ้าเอาไปแกะเนื้อเนื้อมันจะเละอะค่ะ ถ้าสำหรับทำส้มคั้นนะคะ ต้องไว้ทานอย่างเดียวอะค่ะ
อ๋อ
ก็
ร้อยเดียวเองเหรอแม่
ใช่ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ร้อยหนึ่งเก้าสิบบาทก็มีนะคะ เป็นส้มสุโขทัย
มีดแม่ไม่ไม่คมเลยนะ ให้ปลดเกษียณอายุได้ยังคะมีดอันนี้ ข้างในเขาจะเป็นเกรดส้มแบบเกรดใหญ่กว่าใส่น้ำผึ้งโชกุนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เพิ่งรู้มาว่าคุณจ๊อบใช้ส้มจากสี่มุมเมือง วันละกว่าหนึ่งตัน เธอร้านค้าที่จริงใจมันหามาได้เยอะนะจะบอกให้ถ้าเกิดว่าแม่เขาไม่ได้แบบดูแลลูกค้าดีขนาดนี้อยู่ไม่ได้มาถึงยี่สิบปีนะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับเข้าสู่สี่มุมเมืองAcademyนะแม่อาจจะแปลกตานิดนึงว่าเอ๊ะขนมจีนอยู่ไหนเราอยู่ที่ตลาดกาลปะพฤกษ์ค่ะทุกคนค่ะแต่เราไม่ได้มารีวิวตลาดเขานะคะเราอยู่นี่ หน้าร้าน Siam Orange เราเพิ่งรู้ว่าส้มจากตลาดสี่มุมเมืองมาไกลถึงตรงนี้ แล้ว Siam Orange เขาเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ด้วยแม่นางซื้อส้มจากตลาดสี่มุมเมืองมากกว่าอาทิตย์ละสามตันทุกคนโอ้โห แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนค่ะเขายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการอีกหลายๆท่านที่อยากจะริเริ่มทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่นน้ำส้มคั้นนู่นนี่นั่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเห็นปะ น้ำส้มวังหลัง Siam Orange นางมาเพิ่มมูลค่าให้กับส้มไทยจากตลาดสี่มุมเมืองทุกคนนี่ เธอดู ส้มคุณภาพจากตลาดสี่มุมเมืองจากส้มธรรมดานะทุกคน กลายมาเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้เห็นปะ เป็นส้มกระป๋อง พิมพ์ลายไทยเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่ทำให้ส้มธรรมดาธรรมดากลายเป็นส้มที่มีมูลค่าเพิ่มโอ้โหสุดยอดมาก นะคะส้มจากสี่มุมเมืองส้มแบบเนี้ยกลายมาเป็นแบบนี้ จึงมา ถ้าอยากรู้ว่าเขา academy แค่ไหนเขาจึ้งแค่ไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันคุณจ๊อบ Siam Orange เขารอเราอยู่ด้านในแล้วปะปะปะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของแบรนด์ Siam Orange แล้วนี่ค่ะคุณจ๊อบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากได้มีโอกาสออกนอกสถานที่โอ้โห
อืม
Siam Orange ตั้งแต่หนูมานะสองชั่วโมงไม่ได้พักเลยน้องๆขายกันแบบฉ่ำมาก คุณจ๊อบหาถามนิดนึงมีวงในกระซิบว่าใช้ส้มวันละหนึ่งตันจริงไหม
ถ้าคนไม่รู้จักก็อาจจะคิดว่า โม้
จริงเหรอ
เมคยอดแต่จริงๆแล้วเยอะกว่าอันนี้
อ่า
เขาบอกว่าวันละตันเนี่ยถือว่าน้อยนะครับเพราะว่า
น้อยเหรอคะ
ส้มเวลาเราทำร้านส้มเนี่ยครับมันจะมีสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ทำสำหรับคั้นน้ำ
อ่า
อีกส่วนหนึ่งเอาแบบแกะเนื้อส้ม อ่า
อ๋อ
เราทำสองอย่างเนี่ยในควบคู่เดียวกันเลยเรามีทีมงานหลังบ้านเป็นทีมแกะส้มเป็นทีมคั้นน้ำก็คือง่ายเรามีโรงงานผลิตน้ำส้มของตัวเองด้วยส่งให้กับร้าน
อ่า โอ้
Siam Orange ซึ่งเราก็เป็นเจ้าของมันทำแบรนด์พรีเมียมออกมา
อ่า
สู่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาดื่มน้ำส้มที่มีเนื้อส้มที่จริงใจ
โอ้โหเลิศมากเลยนะคะ คือต้องบอกก่อนนะทุกคน แบรนด์ Siam Orange เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำส้มจากวังหลังที่มีชื่อเสียงมากเลยนะ ใครไปวังหลังจะรู้ดีว่าต้องไปซื้อส้มที่ร้านนี้เท่านั้น Siam Orange แล้วเราก็เพิ่งรู้มาว่าคุณจ๊อบใช้ส้มจากสี่มุมเมือง วันละกว่าหนึ่งตันเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม ทำยังไงถึงมาเกิดเป็น Siam Orange ได้
ทำยังไงเหรอครับ
ใช่
ถึงเป็น Siam Orange
ใช่ค่ะ
คือ ต้องบอกว่าพื้นเพ
ค่ะ
เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ไม่ได้เป็นคนที่มีอะไรเลยเป็นแค่เด็ก
จริงเหรอ
ที่บวชเรียนในวัด
อ่า
ก็คืออายุยี่สิบกว่าต้องบวชเรียนให้พ่อแม่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็คือเหมือนแบบ reset ชีวิตจบแค่ปวสสอง
อ่า
เพื่อนเพื่อนเนี่ยไปเรียนจอไปเรียนต่อปตรีกันหมดเลย
อ่า
แต่เราไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจบมาเนี่ยเรียนจบมาเงินเดือนหมื่นกว่าบาทมันดูแลตระกูลและครอบครัวเราไม่ได้
ค่ะ ใช
ก็เล่ยเออไม่เรียนต่อดีกว่าไปบวช
ค่ะ
ให้พ่อแม่เสร็จปุ๊บก็กะแบบตั้งหมุด ออกมาทำอะไรเป็นของตัวเอง
ค่ะ
อ่าก็ได้เก็บเงินเนี่ยบวชเรียนอยู่ปีนึงเกือบไม่ได้สึกเหมือนกันแต่สุดท้ายเราก็ต้องเออสึกออกมาแล้วก็เอาเงินในย่ามเนี่ยสามหมื่นบาทเนี่ยมาเริ่มธุรกิจ
อืม ค่ะ โอ้สามหมื่นเริ่มต้นธุรกิจจากเงินสามหมื่นบาท
เริ่มเจ็ดปีที่แล้วครับ
จริงเหรอคะ
ครับผม
ก็คือสามหมื่นนี้ไปเปิดธุรกิจที่วังหลังเลยใช่ไหม
สามหมื่นเนี้ยเอามาล้มลุกคลุกคลานครับ
อ่า
ก็ไปขายอะไรมาหลายแบบเป็นทั้งพนักงานชงกาแฟชงกาแฟโบราณวิ่งลงตลาดนัดทำสามงานหนึ่งวันตอนเช้าขายขายตอนเช้าขายน้ำชง
อ๋อ อ่า
พอกลางวันถึงเย็นไปวิ่งขายอาหารแช่แข็ง
อ่า
ตกกลางคืนสองทุ่มถึงเช้าเนี่ยไปเป็นพนักงานไปรษณีย์คัดแยกพัสดุ นอนวันหนึ่งไม่ถึงสี่ชั่วโมงครับทำอยู่ปีหนึ่ง
อ๋อ และอะไรเป็นจุดที่ว่าเฮ้ย ไม่ได้ละเราต้องมาทำอะไรเกี่ยวกับส้มแล้ว
จุดที่ตัวเองจะไม่มีกินอะไรแล้ว
จริงเหรอ
คือทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารแช่แข็งและถูกบริษัทใหญ่เนี่ยเอาลูกค้าไปหมดเลย
อืม อืม
เพราะง่ายๆครับเขาตีโลโก้แบรนด์จนลูกค้าเนี่ยไปซื้อกับทางโรงงานโดยตรงก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการหาอะไรทำใหม่ครับ
อ๋อ อ่า
เลยไปสู่การจับ สินค้าเกี่ยวกับเครื่องดื่ม
อ่า
ตอนแรกเนี่ยก็เริ่มต้นจากการขายน้ำผลไม้ทุกชนิดเลย
ก็คือขายทุกชนิดเลย
ใช่ขายตั้งแต่น้ำสตอกีวีแอปเปิลอะไรนมสด ทุกน้ำอ่ะที่มันมีเนื้ออยู่ในขวดอ่ะ
แล้วทำไมถึงมาจบที่น้ำส้มคะพี่จ๊อบ
ก็เพราะว่าน้ำอื่นน่ะมันขายไม่ทันมันเสียหมดเลยแต่มันมีอยู่น้ำน้ำหนึ่ง
อ่า <laughs> น้ำอะไรคะ
น้ำน้ำส้มครับคุณขนมจีนครับ น้ำส้มครับ
<laughs> น้ำส้มใช่ไหม
เพราะว่าดูจากยอดเนี่ย
อ่ะ
น้ำส้มเนี่ยออกดีที่สุด
อ๋อ
การไปการไฟโฟเนี่ยมันออกเร็วของใหม่มาเก่าไปแต่มันมีน้ำอีกหลายน้ำเลยคือเสียตลอดเลย
อ๋ออุ้ยก็จริงอย่างที่คุณจอบว่านะว่าน้ำส้มมันออกเร็วจริง
ใช่มันจะมีน้ำอื่นครับที่เสีย
อ่า
อยู่นานเนื้อก็ยุ่ย
อ่า
อ่ากีวีเนี่ยเนื้อก็ยุ่ยแอปเปิ้ล นู่นนี่นั่นยุ่ยหมดเลยแต่จะมีน้ำหนึ่งที่มันไม่ยุ่ยเพราะเราขายหมดก่อนไปยุ่ยที่ลูกค้าครับไม่ได้ยุ่ยที่เรา
<laughs> ก็คือไปยุ่ยที่ลูกค้า
อ่า ใช่อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรน้ำน้ำพวกนี้มันเน้นความสด
<laughs> อ่า
เก็บไว้ห้าหกเจ็ดวัน
ค่ะ
มันก็ยุ่ยแล้วเนื้อเนี่ยเนื้อส้มเนี่ย ยุ่ยนะครับถ้าเกิดว่าหลายวันอยู่ในน้ำส้มเนี่ย
ค่ะ
อ่าเหตุผลที่ว่าทำไมต้องแยกน้ำกับเนื้อออกจากกัน
อ่าใช
อ่า
่
ซึ่งหลังจากที่เราจับน้ำผลไม้เนี่ยหลายตัว เราก็รู้สึกว่าเออถ้าเรายังทำแบบนี้อยู่ มีทุกน้ำแต่ก็ไม่ไม่ได้ชำนาญอะไรที่มันเป็น สักอย่างอะครับ
เข้าใจค่ะ
ก็เลย ตัดสินใจครับคุยกับตัวเองว่าเอ้ยไม่ได้อะเราจะไปขายตามคนอื่นทำไมอะแบบสากกระเบือยันเรือรบอะเข้าใจไหมฮะ
อ่ะก็จริงก็จริงใช่พี่
เราขายทุกน้ำคนหนึ่งก็ขายทุกน้ำเหมือนกัน
ใช่
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่า เรามาเป็นอะไรที่มันเป็นเบอร์หนึ่ง ดีกว่า
ก็จริงนะเพราะว่าน้ำส้มมีขายทั่วประเทศก็จริงแต่น้ำส้มที่มีชื่อเสียงและคือคนมาซื้อกันบ่อยๆมันมีแค่ไม่กี่เจ้ารวมถึง
อืม
Siam Orange ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกัน
ก็บอกว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นที่หนึ่งอะไรแต่คิดว่าอยากให้ขายโดยที่ของไม่เสียมากกว่า
ค่ะ อ่า
ก็เลยตัดสินใจเอาทุกน้ำออกไปจากร้านเลยครับ
ลด
แล้วก็เหลือไว้แค่น้ำส้มแค่ รายการเดียว
ก็เป็นคุณจ๊อบหนึ่งน้ำตอนนี้คือน้ำส้ม
น้ำเดียว
น้ำเดียว
คุณคุณขนมจีนพยายามให้มีน้ำที่สองให้ได้แต่ผมจะไม่ไปทางนั้น
<laughs> อย่างนี้พี่จ๊อบทำไมถึงต้องเป็นส้มจากตลาดสี่มุมเมือง
หนึ่งเลยคือครับเราคิดว่าถ้าเกิดว่าผมเคยลองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมไปถึงเชียงใหม่เลย
อ่า
ไปถึงสวนเลย
อ่าหนูเห็นคลิปอยู่หนูเห็นคลิปนั้นอยู่ที่ไปฝั่งใช่ไหม
ใช่ผมไปฝางเลยไปลองว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปแยกส้มเองเนี่ย
อ่า ค่ะ
มันต้องเจอขั้นตอนอะไรบ้าง
อ่า
อ่าไปที่สวน จะไปเอาจากของที่สวนไม่ได้แปลว่าถูกนะครับคุณก็ต้องมีรถมีอะไรเหมาลำเหมาอะไรไป
ค่ะ โอ้โหกว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนอีก
อ่ะผมถามหนึ่งคุณเหมามาทั้งคันคุณได้ถูกแล้วคุณใช้ทันไหมผมถามใช่ไหมฮะทุกคน
<laughs> ก็จริงใช่ค่ะ
อ่าเราก็ต้องอ่ะเรารู้แล้วว่ามันต้องมีคนคัดมีความรู้มีอะไรแต่เราอ่ะเป็นเจ้าของโรงงานอ่ะเรา
ค่ะ
เราจะเก่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้เราต้องไปคัดส้มเองไหมต้องมีความรู้เองไหมหรือต้องจ้างคนมีความรู้เนี่ยไปคัดส้มเอ้าถ้าเราต้องจ้างคนไปคัดส้ม
อ่า
มันก็กลายเป็นว่าเราต้องจ้างพนักงานเพิ่ม
มันก็จะสิ้นเปลืองไปอีก
อ่ะแล้วถามว่าซื้อถูกมาทำไมในเมื่อเราต้องจ้างคน
ใช่ค่ะ
อ่ะเราก็หาคนที่วางใจได้มาคัดแทนเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นที่มาของว่าทำไมผมถึงต้องรับส้มกับใครสักคนหนึ่งที่
อ่า
ไม่ได้ไปเอง
ก็คือมาจบที่สี่มุมเมือง
ก็ใช่
นะคะ มาซื้อที่นี่นานหรือยังคะพี่จ๊อบคะ
ก็ตั้งแต่จำได้ว่าเริ่มธุรกิจก็คือทำโรงงานมาได้ห้าปี
อ๋อ
ครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นนี่ก็สี่มุมเมืองก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ครับที่เราเลือกที่จะใช้บริการ
อ่า
และออเดอร์เยอะที่สุดแล้วกัน
แล้วอย่างร้านคุณจ๊อบตอนนี้คือ สิ่งที่หนูเห็นแล้วรู้สึกว่าว้าวที่สุดเลยคือแพ็กเกจตัวนี้ นี่เขาทำเป็นส้มกระป๋อง ขอหน่อยได้ไหมคะ อยู่ไหนเอ่ย ขอหน่อยนะคะ รู้สึกว่ามัน Amazing มากพี่จ๊อบค่ะ ตัวนี้ไอเดียตัวนี้คือมันเลิศมาก มันเป็นการต่อยอด เขาเรียกว่าอะไร ต่อยอดแบรนด์ image ของส้มอ่ะ เนี่ยพี่จ๊อบถือหน่อยได้ไหมคะ ดูสิทุกคน เป็นส้มกระป๋องอย่างดี และเขามีสกรีนลายไทยเห็นปะ Siam Orange จดลิขสิทธิ์แล้วด้วยนะคะ เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยนะ ที่มาเพิ่มมูลค่าให้กับส้มแบบนี้ พี่จ๊อบขาถามแรงบันดาลใจนิดนึงทำไมเราถึงคิดอยากทำแพ็กเกจแบบนี้
เหมือนจะเคยคลุกคลีเกี่ยวกับพวกลายไทยมาก่อนในสมัยเด็กครับ
อ่า
คือตอนเด็กเนี่ยง่ายๆครับตอนเด็กไม่เหมือนคนชาวบ้านเขา
ค่ะ
ตอนเด็กไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับคือไม่ได้เกิดในครอบครัวที่มีมาก่อนแต่ว่าพ่อก็พอเลี้ยงเราเรียนจบได้แต่ว่าสมัยเด็กอะครับเป็นเด็กติดเกม
อืม ค่ะ อ่า
แล้วหาเงินเติมเกมประมาณนี้ก็เลยไปรับจ้างเป็นฉลุกรงนกหัวจุกครับเป็นลาย
ฉลุกรงนก
ฉลุกรงนก
ทำ
เนี่ยครับ
อย่างนี้เหรอคะพี่
ไม่ใช่แบบนั้นครับแบบนี้
ไม่ไม่ <laughs> คือพี่ทำทุกอย่างเลยอะ
ฉลุฉลุกลเป็นลายกระหนกครับฉลุกลกรงนกฉลุจนมือแหกอะครับผมโดนนะครับก็ได้ซึมซับมาทำอยู่ปีสองปีหลังจากนั้นก็
อุ๊ย อ๋อ คือเป็นคนมีไอเดียสร้างสรรค์ในสมองอยู่แล้วใช่ไหม
เราไม่ได้รู้ตอนนั้นแต่เป็นคนที่มารู้ตอนหลังว่าสิ่งที่ผลักดันตัวเรามีอย่างเดียวเลยคือเราอยากได้เงิน
อ่า อ่า
เราอยากให้ครอบครัวเรามีเงิน
อุ๊ย
เราคิดแค่นั้นแต่สิ่งที่เราไอ้นี่มาครับตอนที่เราตั้งใจจะทำธุรกิจจริงๆเนี่ย
ปังนะ ค่ะ
เราต้องเอาอดีตที่เราอะมีความรู้มาประกอบกันครับแล้วผมก็เลือกที่จะเอาลายไทยเข้ามาร่วม
อุ้ยเก่งนะพี่จอบอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งนะทุกคน เห็นปะแล้วถ้าดูดีๆเนี่ย เขาไม่ได้มีแค่น้ำส้มนะ เขามีเนื้อส้มด้วย นี่ทุกคน
เดี๋ยวต้องแกะกินกันหน่อยละ
ได้อ่ะเอาเลยค่ะ พี่จ๊อบค่ะเอาเลยตอนนี้เลย
เอาเลยเหรอ ของใครครับ
<laughs> ไม่เป็นไรหนูจ่ายเงินแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร
เราต้องใช้ช้อนด้วยนะครับ
นี่ค่ะพี่จ๊อบค่ะ นี่ค่ะ
โอเค
นี่ค่ะ นี่นะทุกคน นี่โอ้โห เปิดมาคือเจอเนื้อนะ
แล้วตอนควักมาได้อีกเรื่องหนึ่งนะ
นี่นะ นี่ทุกคนดูเนื้อเขาก่อน โอ้โห พี่จอมหาถามนิดนึง ส้มของร้านพี่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสายพันธุ์อะไร
อ่าเขียวหวานกับสายน้ำผึ้งครับ
เขียวหวานกับสายน้ำผึ้งโอ้โห
ใช่
ขออนุญาตดมนะฮะ หอมมากทุกคน
ก็มันเป็นส้มแท้ๆครับ
หืม รสชาติส้มจริงๆอ่ะ อร่อยอ่ะ
พี่เคยเอาช้อนตักส้มกินมาก่อนในชีวิตไหม
ร้านแรก ครั้งแรกในชีวิต
เพราะมันไม่มีใครทำมาก่อน
ใช่ เฮ้ยพี่เก่งอ่ะ
นี่คือนี่คือไอเดียแรกผมเป็นคนแรกในประเทศไทย ที่เอานกส้มแท้มาใส่ในกระป๋อง และทำ made to order ทันที
อ่ะทุกคนค่ะเรากลับมาสู่บ้านเราแล้วนะคะ ตลาดส้มสี่มุมเมือง เมื่อเช้าไปเจอคุณจ๊อบ Siam Orange มาแล้วใช่ไหมตอนนี้เราจะมาดูว่าร้านที่คุณจ๊อบก็ซื้ออะหน้าตาเป็นยังไงแม่ คุณจ๊อบบอกว่าส้มคั้นนะ คุณภาพดีทุกลูก สวยทุกลูก โอ้โห นี่เลย ร้านแจ็คบอยเขาเป็นตัวแม่ขายส่งส้มคั้นนะทุกคนหาเห็นด้านหน้ามะ นี่นะ ถุงละสิบโลทุกคนเขามีสายน้ำผึ้งเขียวหวานน้ำตาล คือมีหมดเกรดคั้นน้ำมาดูใกล้ๆหน่อย นี่ เห็นปะ ดูผิวเผินร้อยยี่สิบบาทโท หารสิบเป็นเท่าไหร่สิบสองเดี๋ยวไปคุยกับเขาดีกว่าว่าทำไมเขาขายได้ถูกขนาดนี้แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ค่ะที่หนูมาวันนี้นะคะ ก็คืออยากให้แม่พาชมส้มหน่อย ส้มตั้งแต่เกรดที่ถูกที่สุดในร้านเลยแม่ ไปจนถึงเกรดที่แพงที่สุดเลย แนะนำให้เราได้ดูหน่อยได้ไหมแม่ คนที่ทำธุรกิจร้านน้ำปั่นร้านคาเฟ่ต่างๆ เขาจะมาซื้อแม่อีก
ได้เลยค่ะ เชิญทางนี้เลย
พาไปเลยค่ะแม่ มาตามมาทุกคน อู้ร้อยเดียวเองเหรอแม่
ก็ ใช่ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ร้อยหนึ่งเก้าสิบบาทก็มีนะคะ เป็นส้มสุโขทัย
สุโขทัยมันคือส้มอะไรคุณแม่
ใช่ค่ะ ส้มเขียวหวานบ้านของเขียวหวานเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอ
แต่พันธุ์สุโขทัย
อุ้ยแต่มันนิ่มมากเลยนะ
ใช่แต่น้ำเขาแล้วก็เนื้อแดงเขาจะหอมมาก ส่วนมากลูกค้าเขาก็จะชอบประมาณนี้เห็นไหมคะ
โอ้
คั้นออกมาคือคั้นสด
โห อุ้ยน้ำเยอะมาก
แล้วความหอมลงหอมมากมันจะหอมผิวส้ม
อุ้ยแม่หอมจริง เธออย่าบูลลี่ว่าเปลือกแบบนี้มันจะน้ำไม่เยอะมันจะรสชาติไม่ดีนะเธอดู อ่ะ นี่นะ
ส่วนมากลูกค้าทั่วไปที่คั้นน้ำจะชอบ
อ๋อ
ความสุโขทัยความรังสิต
อุ้ยหอมหอมจริงได้กลิ่นปะ หอมหอม
แล้วจะมีเกรดหนึ่งก็สุโขทัยเหมือนกันแต่ว่าเขาจะออกเขียวเขาจะมีความเปรี้ยว
ค่ะ อ๋อ แม่หนูถามหน่อยสิแล้วสีส้มกับสีเขียวเนี่ยมันต่างกันยังไงคะแม่
รสชาติค่ะ
รสชาติเหรอ
ค่ะอันนี้จะมีความหวานหวานนำแล้วอมเปรี้ยวนิดๆปลายๆแต่อันนี้ไม่มีความเปรี้ยว
อ่า
แล้วก็ อมหวานหน่อยๆ
อ๋ออ๋ออย่างหนูเนี่ยหนูชอบกินส้มที่มันเปรี้ยวหน่อยก็คือจะเอาแบบนี้ไปใช่ไหมแม่
ก็คือตัวนี้ค่ะแต่ว่าอ่าอันนี้ก็ต้องไปไปผสมความเป็นน้ำเชื่อมนิดหน่อยผสมความหวานเพิ่มอีกนิดนึง
อ่า อ๋อแต่คือน้ำเยอะเหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหมแม่
น้ำเยอะค่ะแล้วก็หอมผิวมากคือตัวดี
อันนี้คือเริ่มต้นเก้าสิบบาทนี่คือเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทอู้แม่ขอดูด้านในอันนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้น้ำเยอะเหมือนกัน
น้ำเหมือนมะนาวเลยแม่
ไม่ค่ะ แต่มีความแบบน้ำเยอะแต่ว่ามันก็หอมเห็นไหมคะ
โอ้โห อุ้ยเยอะจริง
อันนี้จะหอมกว่า
อุ้ย confirm หอมกว่าจริง อันนี้หอมเลย
เวลาคั้นมาจะแบบรู้เลยว่าเป็นส้มสด
อ่ะเธอดูน้ำเห็นปะเห็นปะอันนี้เท่าไหร่คะคุณแม่
เบอร์นี้จะอยู่ที่ราคา ร้อยสี่สิบ บาท
ร้อยสี่สิบบาททุกคน
ตก สิบสี่ บาทค่ะ
อ่ะถ้าชอบแบบความหวานเยอะหน่อยก็ตัวนี้ แต่ถ้าใครที่ชอบความเปรี้ยวหน่อยเอาไปผสม ตัวนี้ได้เลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่
เก้าสิบบาทก็ซื้อได้แล้วอะขั้นต่ำแม่ต้องซื้อกี่โลแม่
สิบโลขึ้นไปค่ะ
สิบโลขึ้นไปทุกคนค่ะอ่ะร้านน้ำปั่น
ได้ราคาส่งเลยค่ะ
ราคาส่งเลยเหรอแม่
ค่ะ
เก้าสิบบาทโทแล้วมีอันไหนอีกแม่
ก็จะเป็นส้มเอ่อรังสิตบ้านเราเลยที่ว่าเป็น the best เลย
อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่ามีร้านแม่ร้านเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อดูหน่อยได้ไหมแม่
ได้เลย
มันจะน้ำเยอะสมชื่อไหม
คือผิวบางอย่างนี้นะคะ
เออ
แล้วก็
ค่ะ
ความรสชาติ
โอ้โห
โซจึ้งมากค่ะ
เขาไปเอาน้ำมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยแม่ อุ้ยหอมอ่ะอ่ะทุกคนดู
แล้วรสชาติอร่อยเข้มข้นมาก
ใช่ไหม ขอขอแตะได้ไหมแม่ เฮ้ยเลิศว่ะ เฮ้ยทุกคน มันอร่อยอ่ะ อร่อยจริง
และหอมด้วย
อืม รสชาติเหมือนกินในร้านอ่ะ เพราะร้านเขาเอาแบบนี้ไปคั้นทุกคน อย่างนี้โลเท่าไหร่คะคุณแม่
อันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบก็คือเกรดด้านล่างตัวนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่า ใช่ค่ะ แต่ว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว เอ้า คือมีเจ้าของหมดแล้วเหรอแม่
ไซส์ร้อยยี่สิบหมดแล้วค่ะเพราะว่าต้องสั่งจองเพราะเบอร์เล็กหายาก
อ๋อ หมดแล้ว แม่แล้วอย่างร้านพี่จ๊อบ Siam Orange ใช้ที่เขาใช้เกรดไหนแม่
ค่ะ เขาใช้เกรดคุณภาพเลยค่ะ
อันนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่เหรอร้อยแปดสิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วแล้วส่วนร้านคุณจ๊อบเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แค่คั้นน้ำอย่างเดียว
โอ้โห ค่ะ
จะสังเกตว่าเขาจะมีเอ่อตัวส้มเนื้อส้มปอกที่เป็นเนื้อล้วนๆเลย
อ่า เขาเอาตัวไหนไปแม่เนื้อเขา
ด้านนี้เลยค่ะ
อุ้ยไปดูเนื้อ แล้วเขาใช้อาทิตย์ละสามตัน
เขาใช้ เขาใช้ไซส์นี้เลยค่ะ
อันนี้เหรอแม่
เขาไม่ใช้ไซส์เล็กนะคะ เขาจะใช้เป็นไซส์โบเลย
ศูนย์ศูนย์นี่เหรอแม่
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่ศูนย์เลยเหรอ
ค่ะสี่ศูนย์ถึงสามศูนย์ได้เลย
อุ้ย
ความเนื้อใช่ค่ะ
เขียวหวาน อันนี้อันอันเบอร์นั้นเท่าไหร่แม่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทอู้
ค่ะราคาเดียวกันเลยค่ะ
โอ้แสดงว่าร้านพี่จ๊อบสยามอะไรก็ใช้ส้มคุณภาพมากเลยนะ แล้วแม่ขายส้มแบบเบอร์สวยขนาดนี้คือ แม่ลดอ่ะ เนาะแล้วไม่ได้ขายแพงด้วยอุ๊ยลูกค้ามา
ถามได้นะคะ
ลูกค้ามา
เชิญเลยค่ะ
อ่ะไหนคุณแม่หนูขอดูเนื้อได้ไหมคะอ่ะทุกคนเรามาดูเนื้อตากล้องมาทางนี้ไหมมันติดเสาแล้วน่ะ <laughs> นี่เห็นไหมเห็นไหมแม่โชว์ใส่กล้องหน่อยเธอดูส้มเขาไซส์แบบหนึ่งกำปั้นอะเนี่ยเห็นไหมล่ะนี่คือส้มส้มลังสิตแท้ๆส้มเขียวหวานแท้ๆเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะ
โอ้
แล้วที่คุณจอมเขาจะเอาตัวนี้ค่ะที่เขาทำเนื้อ
ค่ะ
เขาไม่ได้ใช้กระป๋องหรือว่าอะไรใดๆ แต่เขาใช้ของจริงของสด ส้มสดจริงๆจากที่ร้านเลย
ก็คือเอาตัวเนี้ยไปแล้วก็ไปเอาเม็ดออกแล้วก็เอาไปใส่ในในกระป๋องเขาเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
โอ้เลิศนะ
เขาจะมีกรรมวิธีทำให้ได้เนื้อที่แบบสดจริง เขาจะไม่ใช้แบบว่าของค้างของอะไร
อ๋อ อ๋อ
เขาจะทำแบบ เอ่อ วันต่อวันสดจริง
แล้วคือแม่ก็คัดให้เขาแล้วด้วยไงคือทุกลูกที่อยู่ในลังอ่ะสามตันอ่ะคือไม่มีตำหนิเลย
ใช่ คุณภาพหมด ใช่ค่ะน้อย
อุ้ยแม่เลิศอ่ะ เธอร้านค้าที่จริงใจมันหามาได้เยอะนะ จะบอกให้ถ้าเกิดว่าแม่เขาไม่ได้แบบดูแลลูกค้าดีขนาดนี้อยู่ไม่ได้มาถึง ยี่สิบ ปีนะคะ จะบอกให้ ใช่ไหมแม่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ที่เป็นผู้ค้าเลิศๆในสี่มุมเมือง เห็นไหมล่ะขนาด
ยินดีค่ะ
Siam Orange น่ะ เจ้าใหญ่เขายังเลือกที่นี่เป็นแหล่งขายส่ง แหล่งซื้อส้มนะอ่ะเดี๋ยวดูด้านในหน่อย ตัวจึ้งผ่าได้ไหมแม่
ได้ แต่จริงๆวิธีการแกะของเขาเขาก็จะแกะเนื้อเขาก็เหมือนปอกส้มธรรมดาค่ะเขาก็จะปอกธรรมดามันจะเห็นเนื้อส้มมันแน่นนะคะ
ได้เนาะ ค่ะ อ่า อ่ะตากล้องเดินมาตรงนี้ค่ะอ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
คุณภาพทั้งลูกจริงๆ ต้องบอกเลยว่าไม่มีการแบบว่าแข็งกระด้างหรือว่าเป็นฝ่อเป็นฝ้าไม่มีนะคะ
ไม่มีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เพราะว่าเขาเอาไปเขาต้องใช้ได้หมดอะค่ะ
แม่แล้วอย่างส้มเขียวหวานกับสายน้ำผึ้งโชกุนมันต่างกันยังไงแม่
นะคะ โชกุนถ้าเอาไปแกะเนื้อเนื้อมันจะเละอะค่ะ ถ้าสำหรับทำส้มคั้นนะคะ ต้องไว้ทานอย่างเดียวอะค่ะ
อ๋อ
ทานอร่อยแต่
คือตัวนี้ ตัวนี้เนื้อเขาจะแน่นกว่าใช่ไหมแม่
แน่นกว่าเวลาแกะออกมาหรือว่า หรือว่าเราผ่าออกมาอย่างเงี้ยเวลาเขาใช้เนื้ออะค่ะ
ค่ะ มีดแม่ไม่ไม่คมเลยนะ ให้ปลดเกษียณอายุได้ยังคะ มีดอันนี้
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ให้ดูนะคะ มันจะมีความ
<laughs>
ชัดไหม
ไปเลยแม่ต่อเลย
เนี่ยค่ะ ความเนื้อ
อ๋อ
ความเนื้อเห็นไหมคะ ความเป็นเม็ดเห็นไหมคะ
วิแม่ เออ
ความเป็นเม็ดส้มอะค่ะ
อืม
เป็นเนื้อเห็นไหมคะ เป็นเกล็ดเห็นไหม
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ เฮ้ยแต่เนื้อสวยจริง ข้างในเขาจะเป็นเกล็ดส้มแบบเกล็ดใหญ่กว่าใส่น้ำผึ้งโชกุนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วมันไม่เละไง
อ๋อ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมค่าตัวนางสูง เพราะว่านางแบบ
ถูกต้อง
คุณภาพเต็มลูกแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ก็อยู่ที่ความชอบแหละทุกคนเนาะแล้วถามว่าใส่น้ำผึ้งโชกุนใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เนื้อจะเละใช่ไหมแม่
ส่วนมากเขาไม่ใช้นะ
ไม่ใช้หรอ
อืมเพราะเนื้อมันไม่แน่น แล้วความแบบเวลา texture ในการกินน้ำส้มอ่ะมันต่างกันเลย
อ๋อ อา
ถ้าเขาโดน่น้ำแล้วเขาอาจจะละลายตัวเนื้อแต่อันนี้ยังเป็นความเป็นเนื้อ
อ๋อ ก็คือ เป็นเนื้อ
ค่ะ
ก็คือคุณจ๊อบก็จะใช้เน้นเลยเขียวหวานโอลี่เท่านั้น ใช่ไหมแม่
ค่ะ
เลิศนะ แล้วแม่อยากจะพาเราไปดูส้มอะไรอีกไหม เผื่อว่าลูกค้าที่ดูอยู่อยากจะแบบโอ๊ยมาดูหน่อยละกัน
อันนี้เป็นพวกโชกุนใส่น้ำผึ้งของฝาง
โชกุนใส่น้ำผึ้งของฝางเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
อู้
อันนี้ถามว่าพวกบรรดาโรงแรมร้านอาหารเขาจะชอบใช้โชกุน
อ่า
เพราะเขาคั้นสดแล้วมันมีความแบบเปรี้ยวหวาน
อ่า เปรี้ยวหวานไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเพิ่ม
ไม่ต้อง
ใช่ไหม
ร้านอาหารเขาจะชอบอย่างนี้ แล้วก็
อ่า
ความแบบเอ่อหอมของสายน้ำผึ้งมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง texture มันต่างกันกับส้มเขียวหวานนะคะ
อ่าคือเขียวหวานก็จะมีความหวาน
จะเป็นอย่างนั้น
หวานพุ่ง แต่อันนี้ก็จะติดความแบบว่า
อมเปรี้ยว
อมเปรี้ยวละมุน
เข้มข้นเข้มข้นรสจัด
ตัดเลี่ยน
ใช่ ร้านอาหารทั่วไปเขาจะน้ำส้มเขาจะไม่หวานเลี่ยนเลยนะคะเขาจะเป็นเขาจะมีความอมเปรี้ยวเพื่อที่ตัดเลี่ยนของอาหารที่เขาได้ทานไปแล้ว
อ่า อ่ะแม่แล้วอย่างอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เบอร์เริ่มต้นเท่าไหร่คะแม่
เริ่มต้นที่เบอร์สี่อยู่ที่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอุ้ยฮะยี่สิบบาทเองเหรอแม่
ค่ะ
โลยี่สิบเหรอ
ค่ะ
แล้วอย่างแพงสุดเท่าไหร่คะ
แพงสุดที่ร้านนะตอนนี้คือสามสิบหกบาท
สามสิบหกอุ้ยก็ไม่แพ
ไม่แพงค่ะตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลส้มหน้าส้มออกฤดูส้ม
ง อ่ะแม่อย่า แม่อย่าเรียกว่าแพงเลยหนูไปซื้อข้างนอกหกสิบแปดสิบไม่แพงทุกคนแต่ว่าขั้นต่ำต้องประมาณเท่าไหร่นะแม่ยี่สิบโลใช่ไหมตัวนี้
สิบโลขึ้นไป
เอาสิบโลขึ้นไปก็ซื้อได้แล้ว
ค่ะ ราคาส่งเลยค่ะ
อ่ะเลิศไหมล่ะแล้วเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนใครที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจเกี่ยวกับส้มไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่นคาเฟ่หรือว่าขายปลีกส้มมาปรึกษาคุณแม่ได้เลย
ได้ค่ะ แจ็คบอยตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
ใช่ไหมอ่ะเป็นตัวแม่นะยี่สิบปีนะคะคือมาขอคำปรึกษาได้เลยอยากขายส้มแบบไหน
ได้เลยยินดีมาก ๆ เลยค่ะ
เนาะอุ้ยแม่วันนี้คือได้ความรู้เรื่องส้มไปเยอะมากไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าใหญ่ๆเขาถึงใช้แม่นะคะยังไงแม่ฝากร้านหน่อยได้ไหม
อ่า
ฝากร้านหน่อยได้ไหม
ร้านแจ็คบอยนะคะ ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ ติดตามได้ตามอ่ามีช่องทางเอ่อเพจ
ค่ะ
ร้านส้มแจ็คบอย ตลาดสี่มุมเมือง เข้าไปติดตามได้แล้วอัปเดตเอ่อมีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับปีนี้ฤดูนี้สำหรับส้มคั้นน้ำที่ว่า
อ่า อ่า
อร่อย แล้วก็รสชาติดี
อ่า ลดนะคะแม่วันนี้ขอบคุณแม่มากนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับส้ม
ค่ะ ยินดีค่ะ
นะคะไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะพามาสัมภาษณ์แม่อีกนะคะเห็นไหมด้านหลัง นี่ออกไปบางส่วนบ้างแล้วนะคะทุกคนค่ะลดขอบคุณค่ะคุณแม่เจอกันอี
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี หน้านะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ